สวัสดีครับพบกับช่องบูชาเฮอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจอตัวนี้ครับ B. Jenet นะครับ
これは面白そうな予感。
โอเค ใช้พลังเกรดสูงสุดเช่นกันนะฮะคราวนี้เราจะมาใช้ตัวฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ ปะทะกับหนูน้อยง่วงนอนเลยนะครับ
目が覚め。
ไมเทงคุงนะฮะ มาเกรดสูงสุดเหมือนกัน ดูว่าสาวน้อยจะทำให้หนูน้อยคนนี้ตื่นนอนได้ไหมครับ มาที่คอนเสิร์ตเลยครับ หรือว่าจะนอนกลางคอนเสิร์ตได้เปล่า มาเลย B. Jenet
Party up in here!
พกหมอนไปด้วยหรือนี่ พกหมอนไปด้วยเหรอ เอาเลยนะฮะ พกหมอนมาตลอดเลยนะครับคนนี้ เอาเลย ยังนอนได้โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันเก่งนะครับ อย่าดูถูก โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อน นี่ไงล่ะ นี่เป็นไงล่ะ มา ดูคุณเธอเดินนะฮะ นี่ โอ้โห ดู B. Jenet เดิน ตลกมาก เซ็กซี่มากนะครับ โอ้โห ดูสิ เดินแบบยกแขนด้วย เอา นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห โอ้โห อือหือ โดนเหมือนกันนะครับ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่เป็นไงล่ะ
Player one wins. Stand your ground. Ready? Go!
อือหือ โอ้โห โดนแล้วนะครับ โอ้โห โดนอัดมุมครับ เอาแล้ว เป็นไงล่ะ ไม่มีโอกาสให้นี่เลยนะครับ เอาเลย เป็นไงล่ะ เอาสิ โอ้โห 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 โดนเต็มๆเหมือนกันนะครับ น่ากลัวเหมือนกัน อือหือ นี่ไงล่ะ โอ้โห
Player two wins.
เสมอกันแล้วนะครับ
Final round.
Final round แล้ว
Ready? Go!
นี่ เป็นไงล่ะ พลังหมื่นขา นี่ครับ อือหือ นี่นะ โอ้โห โอ้โห นี่เป็นไงล่ะ เอาสิ กันไว้ก่อนนะ ต่างคนต่างกันนะครับรักษาระยะไว้ก่อน หืม เอาเลย อือหือ โอ้โหโดนอีก2ทีแล้วครับ นี่ไงเรา จะแล้ว โอ้โหร่าเริงจัดเลยนะครับ เหนื่อยมากฉันอยากจะไปอาบน้ำอย่างนี้เลยจริงๆนะครับโอ้จบแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ